เรียนเชิญนะครับนี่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 พาไปก่อนเลย
นี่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  สวัสดีครับผมนูโนหนึ่ง Indian พระรามห้านะฮะวันนี้เราอยู่ที่ YSS DC นะฮะชื่องานวันนี้คือวันเสาร์เหงาได้ไงนะฮะวันนี้ก็มีบูธต่างๆมากมายนะฮะที่เข้ามาร่วมงาน วันนี้ Indian เราเอาตัว demo มาให้ test สามตัวนะฮะก็จะมีสเกลและชีฟดาร์คฮอตสองนะฮะแล้วก็เอาเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะฮะเสื้อล็อตใหม่เรานี่นะฮะ
สวัสดีครับผมซิตี้แบงค์ฮะโนสองนะครับก็อันนี้จะเป็นบูธของเรานะฮะตั้งตั้งงานตรงหน้าแล้วก็อยู่ใกล้กับบูธน้ำเก๊กฮวยอันนี้ก็เป็น e e scooter นะก็กระแสตอนนี้มา
พูดไม่เพราะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อีสกูตเตอร์ได้ไง
อ่าพูดว่าเพราะสิ
คุณสกูตเตอร์
โอเคตัวนี้ชอบมากเลยคาตาน่าของดีของดี
มีดคาตาน่า
มีดใช่มาจากดาบซามูไร
อันนี้ก็เป็นพวกโมเดลใช่ไหม
ของเล่นนี่มีหมดเลยนี่พามาดูพามาดู
ถ้างบยังไม่ถึงก็ซื้อโมเดลไปก่อน
ใช่แล้วก็เป็นรถน้ำ
เออเดี๋ยวมันจะโตขึ้นเองครับ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์บูธต่างๆอันนี้ก็เพื่อนบ้านเราไปดูนี่หน่อยดีกว่า
ใช่
Moon Eye เนี่ยเช็ค option เช็ค option ร้าน Moon Eye หน่อยนี่คุณดูคุณดูอะไรอยู่ฮะคุณมีอะไรน่าสนใจบ้างฮะ
สนใจหมดเลยครับ
สนใจหมดเลยนี่เราก็เป็นแบบสาวกในแบบเรียกว่า hardcore เหมือนกัน hardcore จนแบบว่าเรามีโปรเจกต์พิเศษกับเขาเลยเดี๋ยวเรามารอชมกันว่า
อ่า ใช่
โปรเจกต์สุดท้ายอ่ะรถจะออกมาเป็นทรงไหน
นี่ก็เป็นยางเนาะ
อย่าง Continental
อ๋อมันทำไมผมนึกถึงจอห์นวิกตลอดเลยวะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไม
คอนติเนนทัลไงตึก
อ๋อ The Continental คุณเนี่ยชอบดูหนังอย่างเดียวเลยนี่ยางเขามีต่างๆมากมายมีทั้งแบบยางสปอร์ตนะอันนี้ดูน่าจะแบบเป็น
เอ อ
soft เลยดูจากลาย
ดอกหมด
ไม่ใช่ไม่ว่าเลย
อ๋อหยอกหยอกครับนี่ก็เป็นพวกของต่างๆนะอุปกรณ์การขับขี่รถ
แว่น อันนี้ก็จะเป็นแว่น just one ใช่อันนี้แว่น just one แล้วก็มีผ้าหมวกกันน็อกนะฮะแล้วก็เสื้อเจอร์ซี่มิวอกกี้จะบอกว่ามีทุกอย่างเอาจริง
จริงๆสีเข้ากับพวกเรามากเลยนะ
ใช่ครับผมเข้าได้นะฮะสปอนเซอร์นะฮะมิวอกกี้นะฮะเดี๋ยวขึ้นได้เลยปั๊บนี่เครื่องไม้เครื่องมือ
ก็มีทั้งประแจนิ้วประแจหุ่นมีหมด
ก็เอาจริงเรารับทั้งไซส์ญี่ปุ่นไซส์ยุโรไซส์ยุโรปไซส์อเมริกันมีหมด
ใช่ อันนี้ก็คือ ได้มาตรฐานด้วยนะ
ใช่
ทำรถเองเราอยู่ที่บ้านมีพวกนี้ดีมากเลยเออ
ใช่ อุปกรณ์ทำความสะอาดนี่ไง Protect Powder Buster นี่แล้วก็ราคาพิเศษก็ติดต่อได้นะฮะของเพจ Protect
อ่า ก็วันนี้ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับรถอะนะ
อืม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์มีหมดแหละ
มีหมด Simple Sim Racing นะฮะ จริงๆเนี่ยอยากโดนมากเพราะล่าสุดเพิ่งมี
ใช่
PlayStation ห้า
สวัสดีครับ
นะฮะมาจากไหนครับ วังเดิมเอช
คุณเจคุณเจ
ดีกาลาด
เจจาก เอ เค เอ็น ครับพี่
หาวังเดิม เอช ดี นี่อยู่แถวไหนครับ
วังดีเออวังเดิม เอช ดี
วังดีว่ะ
วันนี้ก็จะมาช่วยเพื่อนเพื่อนพี่น้องจัดบูธนะครับ เป็นบูธของวังเดิม เอช ดี กาลาดครับ
อยู่ที่ไหนครับวังเดิม เอช ดี กาลาดเนี่ย
ตลิ่งชันครับ
อ๋อไม่ใกล้ๆเราเดี๋ยวว่างๆเราไปเยี่ยม
ใช่ ห่างกันกับศูนย์อยู่ประมาณ แปดเก้า กิโล
ไกลมากนะ
ด้านล่างซ่อมรถ ด้านบนเป็นร้านโคขุนพี่
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับไปต่อกันที่อันนี้มาจากไหนครับ
ต่อเลยครับ
บูธเดียวกันเลยนะฮะ
อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้ตัดทิ้งไปเลยสัมภาษณ์นี้ดีกว่า
นี่นี่นี่มีสติ๊กเกอร์ด้วยวังเดิม
นี่นะครับวังเดิม สวัสดีครับ
Hello สวัสดีครับ
Left hand custom ครับ
ก็คือมือซ้าย custom นะฮะแปลเป็นไทยก็คือนี่เลย
ใช่ครับ ตามทุกอย่างมือใส่ครับ
ใช่ถนัดซ้ายแน่นอนลายเขาค่อนข้างเท่เลยอ่ะเอาใจใส่ biker
ซิปปิ้นอ่ะ
ใช
มีใส่ด้วยนะ
่
M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล
นี่เขาให้ผ้า buff มาด้วยเป็นไง
เออสติกเกอร์สติกเกอร์ฟรี
โอเค
ใช่ครับ
ด้วย
thank you
เดี๋ยวเราเอามาแลกนะ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Left Hand Custom นะฮะแล้วก็ช่องทางการติดต่อ
โอเค
ขอบคุณคร
ครัั
บ
บ
ทำมือนะพวกนี้เป็นงานเป็นงาน handcraft หมดเลยเนี่ยถังเถิงแกะหมดเลยงานดีงานดี
พี่แบงค์ชอบไฟท้ายเนี้ย
ออกได้ป่ะไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นหอยแมลงภู่ hardcore custom art นะฮะก็คือถ้าในช่องคอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเชิญว่า hardcore
<laughs>
แน่ๆแซวเล่นนะฮะ
ไม่ใช่ น้ำมันเครื่องเนาะ
น้ำมันเครื่องสีสีเข้ากับเราอยู่แล้ว
อืม
ก็จะมีน้ำมันเครื่องในเกรดหลายๆแบบนะฮะทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเชลนะครับ
ใช่ ครับไปต่อเลยดีกว่า
ก็อันนี้นี่เลยนี่ผมเห็นนี่
เชิญครับ
เรียนเชิญนะครับนี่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 พาไปก่อนเลยเป็นไง
นี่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  นี่ครับ
นี่นะฮะอันนี้คือยังไงครับผมมาเป็นใครมายังไงครับแนะนำตัวซะหน่อย
อ่านี่นี่เป็นเพจเขา
ผมน้อยฮะ
ครับพี่น้อย
อันนี้คือรถผม อันนี้คือผม อันนี้คือบริษัทผมและนี่คือสินค้าผม
อ่า
เอ่อ ปกติเนี่ย ผมเป็นคนสาย Indian อยู่แล้วนึกออกไหม
ครับ
แต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ขี่ Indian ผมขี่ฮาร์เลย์
ครับ ครับ
ผมก็ทำแต่ฮาร์เลย์
ครับ
แต่รู้ว่าวันนี้ผมจะมางานนี้แล้วมี Indian มาโชว์
อ๋อ
ผมก็เลยผลิตงาน Indian ชุดนี้ขึ้นมา
โอ้โห
แล้วคราวนี้ผมอยากมอบให้พี่ที่เป็นตัวแทน Indian น่ะหนึ่งชิ้น
ได้เลยครับ อ่า ยินดีเลย
แล้วไปไปประดับ shop
โอ้โห ได้เลยครับ
เลือกเลยครับ
ผมรู้เลย
นี่
ถูก
นี่
ใช่
ถูก
สีเริ่มต้นครับคือสีน้ำเงินนะฮะอินเดียน
ถูกต้อง แล้วด้วยเหตุผลนะ ผมถึงปริ้นขึ้นมาสองตัว
นี่เป็นไงเหมือนรู้เหมือนรู้
อ่า โอเคครับขอบขอบคุณมากนะครับสำหรับของ
ขอบพระคุณมากครับ
ฝากด้วยนะฮะ
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
เห็นไหมเราก็เริ่มมีแฟนคลับแล้วพี่เขาทำมาเพื่องานนี้เลยนะหมอไม้
เอาไมค์กลับมาไมค์
โอ้ไม่คืน
นี่นะเป็นไงเริ่มเราก็เริ่มมีแฟนคลับแล้วแสดงว่าเราเราถึงถือว่าถึงหูขอบคุณมากครับ
มาเถอะ เริ่ม
สวยมาก
เริ่มคุมแล้วลุงนี้เดินตั้งแต่แรกแล้ว
เออ <laughs> นี่คือเครื่องเรือนะ
ใช่เหรออันนี้เหรอพี่
นี่คือเครื่องเรือเป็น chopper เครื่องเรือเราหัวหน้าเผ่าอย่างเราจะพลาดได้ยังไงครับ
ใช่ นี่งาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บูมชักล่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ เป็นใครมาจากไหนครับ
แนะนำตัวแนะนำเพจนะครับ
แม็กนะครับ
ปกติของที่ร้านเป็นสินค้าอะไรบ้างครับ
อาจจะเป็นพวกเครื่องหนังเลยนะครับ ก็เน้นๆก็จะเป็นพวกหมวกคาวบอยครับเข็มขัดกระเป๋ารองเท้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนังจะทำกับทุกอย่างเลยครับพี่
มีอะไรที่ดูเป็นอินเดียแดงบ้างไหมครับ
นี่ครับ
นี่ไง
นี่มันหัวอะไรนะ
War Bonnet
อ้าววอบอเด
อ่าใช่ ตอนนี้ก็จะมีทั้งขายและเช่าออกงานด้วยครับพี่
อ๋อก็คือถ้ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับคาวบอยอินเดียแดงก็รับเช่าได้หมด
เช่าได้ ใช่ครับใช่ครับ
ราคาเป็นยังไงครับ แพงไหม
อ่าหัวเริ่มต้นสามร้อยบาทครับ
อุ้ยราคาดี
เช่าได้เจ็ดวัน
โอ้โห สุดยอด
ใช่ครับ <laughs> อยู่ซอยมิตรทีนครับรามคำแหง
ร้านอยู่แถวไหนครับ ถ้าร้านหน้าร้าน อ่า วัยรุ่นรามคำแหงนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านขอแนะนำร้านอีกทีหนึ่งครับ
คาร์บอยเลเตอร์ช็อปครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากคร
ครับขอับคุณครับพี่ขอบคุณครับ
บ ก็วันนี้นะฮะ ก็เราพาเดินจนทั่วงานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในงานบ้างแล้ว เมื่อกี้เราไปแอบหลังไมค์ไว้ว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้างนะฮะ
ใช่ครับ เราออกบูธที่ไรเราเสียตังค์ทุกทีเลยนะ
ก็หลังๆจะเริ่มแบบออกบูธให้น้อยลง
จบแค่นี้นะ
ก็ขอขอบคุณนะฮะ ที่ติดตามช่องเราแล้วก็ขอให้
ขอบคุณสถานที่
สถานที่ไว้ เอส ดี ซี
ครับผม
ย่านสมุทรปราการ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Indian Motorcycle ที เอช ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราจะผลิตผลงานและผลิตสื่อดีๆ ให้ความรู้ความบันเทิงแก่ทุกท่าน เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ผมและพี่นูฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ